นี่นะครับก็ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับก็เกิดจากกรองตัน นะครับมีน้ำในกรอง นะครับมากเกินไปนะฮะเราจะมาแก้ไขกันครับ อันดับแรกก็ดับกุญแจนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรง นะฮะเปิดฝากระโปรงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ใช้ครีมตัวนี้นะฮะ นะครับในการเปิด โอเค นะครับ แล้วก็ เปิดออกเลย แป๊บนึงนะฮะนี่หลุดครับ ดูฮะ มีแต่น้ำนะครับเนี่ย น้ำเข้าไป น้ำเข้าไปในระบบครับ น้ำหมดเลย น้ำเข้าไปได้ไง แล้วก็มีเศษตะกันด้วย นะฮะ เห็นไหม นะมีเศษ นี่เริ่มมีน้ำมันเข้ามาแล้ว น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมัน เปิดแล้วก็ปิดเข้าคืนนะครับ นะมีตะกัน เป็นตะกันอยู่ โอเคปิดเลย นี่ครับก็หลังจาก นะครับใส่เรียบร้อยนะฮะก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะฮะก็แยกเรียบร้อยแยกพอตึงมือเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันครับว่า สัญลักษณ์จะหายไปไหมนะฮะ ครับ ต้องลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคฮะ นี่ครับสัญลักษณ์หายไปนะครับนี่สัญลักษณ์ตรง ลูกกองดักน้ำมันเชื้อเพลิงหายไปนะฮะเป็นการแก้ปัญหานะครับเบื้องต้นนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็ต้องไป นะครับเปลี่ยนกรองนะครับเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะถ้าเปลี่ยนกรองอย่างเดียวก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลยนะครับ ให้มันเรียบร้อยเลยนะฮะทีเดียวเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับแก้ปัญหาเบื้องต้นนะฮะ โอเคฮะแต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ